ได้ในทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องการงานคุณก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เรื่องการเงินคุณก็ต่อสู้ไปได้นะคะ เรื่องความรักคุณก็แข่งขันชนะเลิศนะคะ คุณจะเลิศมากเลยนะคะ คุณไม่ต้องห่วงนะคะ คุณมีชัยชนะอยู่แล้ว คุณประสบความสำเร็จร่ำรวยแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูไพ่ใบที่สองกันนะคะ จะเต็มคาราเบลไหมนะคะ เอาละค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ ไพ่ใบที่สองโอ้โหไพ่ Tower ไพ่แห่งการเริ่มต้น การเริ่มอะไรใหม่ ๆ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ คุณจะเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ คุณลำบากอยู่ คุณมีปัญหาอยู่ คุณจะพังทลายลงมานะคะกำแพงปัญหาต่างๆ จะพังหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไปในทางที่ดีมาก เต็มคาราเบลเลยค่ะ ใครที่รับคำทำนายพิมพ์คำว่ารับคำทำนายนะคะ ถ้าไม่พิมพ์ไม่ใช่ดวงของคุณนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ